คนรักสุขภาพที่ชอบดื่มน้ำผักผลไม้ต้องคุ้นเคยกับผักเคลเป็นอย่างดี เพราะได้รับฉายาว่าเป็นราชินีผักใบเขียวที่เปี่ยมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อร่างกาย จะดีแค่ไหนถ้าเรานำผักเคลมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ง่ายต่อการบริโภค หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงว่าสวนผักเคลเล็กๆของโรงพยาบาลมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีแปลงนี้ทำหน้าที่เป็นต้นทางแหล่งปลูกผักเคลอินทรีย์ของโครงการพฤกษามณีโมเดล ซึ่งเป็นโครงการที่มูลนิธิกฤษณาไกรศิลป์จับมือกับเครือข่ายพันธมิตรและกฟผ.สานต่อความตั้งใจในการสร้างความเข้มแข็งทางสาธารณสุขให้กับคนไทยด้วยการส่งเสริมการปลูกและแปรรูปพืชสมุนไพรที่มีฤทธิ์ทางยาเพื่อนำไปสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ทานง่ายและเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนไม่ชอบทานผัก โรงพยาบาลมวกเหล็กใส่ใจและพิถีพิถันในการปลูกผักเคลผักเมืองนอกที่สามารถปลูกได้ทั้งปีในบ้านเราเริ่มจากปรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์งดใช้สารเคมีปลอดภัยไม่เป็นอันตรายแก่ผู้บริโภค ผักเคลจำนวนมากที่เหลือจากการประกอบอาหารให้ผู้ป่วยจะถูกตัดทำความสะอาดแล้วบรรจุในภาชนะที่รักษาความสดใหม่ซึ่งกฟผ.จะรับหน้าที่ส่งต่อไปแปรรูปเป็นผักเคลผงโดยรถแปรรูปสมุนไพรเคลื่อนที่ของโครงการ สามหมื่น โมเดลที่โรงพยาบาลบ้านตากจังหวัดตากจากนั้นกฟผ.จะส่งผักเคลผงไปผลิตเป็นนมอัดเม็ดผสมผักเคลที่โรงพยาบาลจะแนะจังหวัดนราธิวาสในโครงการลังกาสุกะโมเดลต่อไป
ผักเคลเนี่ยพี่รู้ตั้งนานแล้วว่าเป็นผักที่มีคุณค่า แล้วพี่ก็ก็ทานผักเคลอยู่ เอามาเอามาทานสดก็ได้ แล้วก็เอามาปั่นทานนะ ซึ่งซึ่งมันอร่อยมากๆเลยแล้วทานแล้วรู้สึกมันสดชื่นนะคะ มันควรจะแปรรูปเออพี่ก็ถนัดเรื่องแปรรูปด้วยควรจะแปรรูปในลักษณะที่ว่า ไม่มีใครทำค่ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำผักเคลเม็ด ก็ทำเป็นสองรูปแบบค่ะ ก็คือของเด็กเป็นเคี้ยวนะคะ ก็เม็ดใหญ่ก็เหมือนนมอัดเม็ดเคี้ยวน่ะนมใช้สองสองจากสองแหล่งนะคะ ก็คือนมวัวและนมแพะเอ่อของผู้ใหญ่ เอ่อเขาควรจะได้กินของที่มันเป็นไฟเบอร์เยอะๆอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ทำให้ผู้ใหญ่โดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะเม็ดนะเป็นเม็ดกลืนสามเม็ดกินก่อนนอน แล้วก็กินตามน้ำตามเยอะๆเนี่ย อันนี้เนี่ยเท่ากับทานผักสลัดหนึ่งจานนะคะ
การปลูกพืชสมุนไพรให้เป็นยาทำง่าย ใครๆก็ปลูกได้ ปัจจุบันโรงพยาบาลมวกเหล็กได้ขับเคลื่อนโครงการพฤกษามณีโมเดล ให้กระจายไปสู่เครือข่ายพัฒนาสมุนไพรเกษตรอินทรีย์มากยิ่งขึ้น โดยก้าวแรกได้ขยายองค์ความรู้ไปยังศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิตมวกเหล็ก โดยส่งเสริมให้ปลูกมะแว้งที่มีสรรพคุณมากมาย สามารถนำไปทำอาหารหรือยาสมุนไพร ทั้งในรูปแบบยาเม็ดและยาอม
มาคิดว่ารูปแบบของพฤกษามณีโมเดล จะเป็นพื้นที่อื่นๆก็ตาม กี่โมเดลก็ตาม แต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องของหลัก การนะคะ ก็คือเข้าใจเรื่องของสิ่งที่เราจะฟื้นฟูเรื่องของธรรมชาติ เข้าใจเรื่องของคุณค่าของพืชผักที่ดีอะค่ะ แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้มาเป็นอาหารที่ดีกับเราได้ จุดเหล่านี้ไปเป็นจุดเล็กๆ ที่ไหนก็ตามเนี่ย แล้วเราขยับขับเคลื่อนเรื่องเหล่านี้ไปจากจุดเล็กๆที่เรามีอยู่เนี่ย มันสามารถที่จะขยายใหญ่ไปได้อะค่ะ งั้น งั้นสิ่งที่ได้จริงๆ มันคือ สุขภาพที่ดี เรื่องของความสุข ค่ะ